สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงศึกการสู้กันนะระหว่างทาง Coinbase นะครับกับทาง เอส อี ซี นะของทางสหรัฐอเมริกานะของทางสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ความคิดเห็นนะของทาง IMF นะครับที่มีต่อการออกกฎระเบียบนะครับที่จะมาควบคุมตลาดคริปโตนะครับแล้วก็พูดถึงตลาดคริปโตรวมถึงตัว Bitcoin โดยรวมด้วยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เออล่าสุดนั้นเนี่ยทางก็มีข่าวออกมานะว่าทางกลตของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้มีการปฏิเสธคำร้องขอนะครับหลังจากที่ Coinbase ขอให้ออกกฎหมายสำหรับกำกับดูแลกำกับนะครับแล้วก็ดูแลคริปโตโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งกลตของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องของ Coinbase นะครับซึ่งก็เป็น Coinbase ก็เป็นหนึ่งในศูนย์ ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับในสหรัฐอเมริกาด้วยนะที่จะ ให้บัญญัติกฎหมายขึ้นมาใหม่นะเพื่อที่จะกำกับดูแล กับสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งกลต ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยอ้างว่ากรอบข้อบังคับที่มีอยู่ตอนนี้ มีความแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับตลาดคริปโตโดยไม่มีอุปสรรคใดๆอยู่แล้วนะครับโดยทางแกรี่ เกรนเซอร์ประธานกลตของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาสนับสนุนการตัดสินใจดังกล่าวนะครับระบุว่าระบุว่านะกฎหมายในปัจจุบันมีความ เกี่ยวโยงกับภาคส่วนคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะ พร้อมกับอ้างคำนิยามของหลักการที่มีการบัญญัติไว้ อย่างกว้างขวางนะตามกฎหมายหลักทรัพย์ปี หนึ่งเก้าสามสาม และ หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับซึ่งครอบคลุมไม่ใช่แค่หุ้นและตราสารหนี้เท่านั้นแต่แต่ยังรวมถึงสัญญาการลงทุนด้วยนะครับและนอกจากนี้นั้นเนี่ยเกนเซอร์ยังชี้ไปยังคำตัดสินของศาลฎีกาในคดีโฮเว่นะครับและก็รีเวสนะครับซึ่งได้การมาเป็นพื้นฐานในการพิจารณาว่าสินทรัพย์ใดเป็นหลักทรัพย์นะครับโดยวิธีการนี้ถูกนำไปใช้กับสินทรัพย์คริปโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากศาลรัฐบาลกลางมองว่าหลักเกณฑ์เหล่านี้สามารถใช้การได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา Coinbase เคยถูกกลตสหรัฐอเมริกาสั่งฟ้องในข้อหาดำเนิน การแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตในฐานะผู้ ให้บริการซื้อขายหลักทรัพย์นายหน้าและสำนัก และสำนักหักบัญชีที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็เรียกว่ายังสู้กันอยู่นะสำหรับตัว เซกแล้วก็ Coinbase นะครับแต่หลังจากที่ทาง Coinbase ถูกปฏิเสธโดย เอส อี ซี นั้นเนี่ย Coinbase ก็เดินหน้าฟ้องกลตของสหรัฐอเมริกา อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดนะที่ปะทุขึ้นระหว่างผู้เล่นในอุตสาหกรรมอย่าง Coinbase นะครับกับหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง เซค ด้วยนะซึ่งการเปิดศึกฟ้องร้องในครั้งนี้นั้นเนี่ยก็ชี้ให้เห็นนะว่า Coinbase นั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจโดยพลการของกลตของสหรัฐอเมริกานะครับและสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจในวงกว้าง ของอุตสาหกรรมคริปโตในสหรัฐอเมริกาด้วยนะที่ยังไม่มีกฎระเบียบกำกับ เป็นการเฉพาะนะครับสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะครับ ทั้งนี้การยื่นฟ้องร้อง Coinbase นะครับ กล่าวกล่าวหาว่าการที่กลตสหรัฐอเมริกาปฏิเสธคำ เรียกร้องถือว่าละเมิดกฎหมายว่าด้วยวิธีราชการทางปกครองนะครับและเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบด้วยนะ โดยจะเห็นว่าบริษัทคริปโตต่างๆนะครับเริ่มจะหมดความอดทนนะครับต่อแนวทางการปฏิบัติของ เซค นะครับเนื่องจากมองว่า กีดขวางการพัฒนานวัตกรรมนะครับและก็สร้างสภาวะแวดล้อมทางธุรกิจนะครับของตลาดคริปโตนั้นเนี่ยของอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ ที่ไม่แน่นอนนะให้เกิดขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นนั่นเนี่ยทางคริสตาลีนาจอร์เจียวานะครับกรรมการ จัดการ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นั่นเนี่ยก็ได้กล่าวในระหว่างการประชุมที่กรุงโซลนะครับเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าความท้าทายของหน่วยงานกำกับทั่วโลกคือการที่สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเกิดการยอมรับใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับอาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงต่อเสถียรภาพของระบบการเงินของโลกได้นะ เนื่องจากการยอมรับใช้งานสินทรัพย์คริปโตที่แพร่หลายอาจส่งผลกระทบต่อ ประสิทธิภาพในการส่งผ่านนโยบายการเงินนะครับการควบคุมการไหลเวียนของเงินทุนและความยั่งยืนทางการคลังนะ แต่เธอเองก็ได้ย้ำนะว่ากฎระเบียบต่างๆนั้นเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะถอยหลังลงคลองไปสู่ยุคก่อนคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือขัดขวางการพัฒนานวัตกรรมนะครับในทางกลับกันกฎเกณฑ์ที่ดีจะต้องสามารถส่งเสริมและเป็นแนวทางให้กับนวัตกรรมได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป้าหมายของ IMF นั่นเนี่ยคือการสร้างระบบการเงินที่มีประสิทธิภาพนะครับสามารถทำงานร่วมกันได้และเข้าถึงได้มากขึ้นนะ โดยการจัดเตรียมกฎระเบียบเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากคริปโตเคอเรนซีนั้นเนี่ย และการจัดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคริปโตลอง เอ่อและการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล รองรับนะครับโดยการใช้ประโยชน์จากความสามารถของเทคโนโลยีนะครับ เธอเองยังเน้นย้ำว่าผู้กำหนดนโยบายนะครับควรมีส่วนร่วมในการพัฒนาคริปโตเคอเรนซีอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ และต้องเรียนรู้ร่วมกันอย่างเช่นตลาด เกิดใหม่อย่างอินเดียนะครับก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลสาสาธารณะที่แข็งแกร่งนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นนะของ ทาง จอร์เจียวานะครับซึ่งเป็นกรรมการ จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะที่ให้ความคิดเห็นในระหว่างการประชุมที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะว่าการมีกฎระเบียบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ในส่วนของตลาดคริปโตเองนั้นเนี่ยก็ปีหน้านะครับยังมี activity ยังมีอีเวนต์ที่น่าจับตามองและคิดว่าน่าจะมี ผลกระทบนะครับมาหาตัว Bitcoin ด้วยนะแล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมด้วยนะครับ อีเวนต์สำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือ Bitcoin Halving นะ Bitcoin Halving ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่า SEC จะฟ้องเอ่อ Coinbase จะฟ้องร้อง SEC SEC จะฟ้องร้อง Coinbase หรือ Spot Bitcoin อี ที เอฟ จะได้รับการอนุมัติหรือไม่ได้รับการอนุมัติ Bitcoin Halving นั้นโปรแกรมไว้แล้วนะยังไงก็เกิดขึ้นแน่นอนนะครับจากวันที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็เหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันนะ ที่จะถึง การ halving นะครับซึ่งก็จะตก timing นั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ เดือนเมษายนหรือว่าพฤษภาคมนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งในช่วงเดือนนั้นเนี่ย เทียบนะกับทาง Macro Economic นั้นเนี่ยตลาดเองนะครับก็ มองเหมือนกันนะว่าในช่วงประมาณ เดือนมีนาคมนั้นเนี่ยเฟดน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับซึ่งก็จะเป็น timing นะที่เรียกว่าเชื่อมโยงนะครับกับ timing เดียวกันกับที่ Bitcoin จะ halving เลยทีเดียวนะครับ และในแง่ของตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เองนั้นเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับที่จะได้รับการอนุมัตินะในช่วง เดือน ในช่วงต้นปีหน้านะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Halving นะครับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ การอนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะหรือว่าการลดดอกเบี้ยลงของเฟดนั้นเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วง quarter ที่หนึ่งปีหน้าก็เป็นได้นะครับ ในส่วนของราคาของตัว Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบนะกับ cycle ใน cycle ก่อนหน้านี้นะครับ Bitcoin เนี่ยไป top นะครับที่ถ้าเทียบนะครับกับตัว Indicator Fibonacci Retracement นั้นเนี่ย Bitcoin ไป top นะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Fibonacci ของระดับ Fibonacci Retracement นะ ตอนนี้เองถ้าเกิดเราดูนะถ้าเกิดเราวัดนะครับใช้ตัว Fibonacci Retracement วัด ตัว Bitcoin ใน cycle นี้นั้นเนี่ย จะเห็นว่ายังไม่ไปแตะนะถ้าเกิดเรา ยึดนะว่าเดือน November ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือนั่นคือ all time high นะสังเกตเห็นนะว่าราคาของ Bitcoin ตอนนี้เองนั้นเนี่ย ยังไม่ไปแตะที่เส้น ยี่สิบเอ็ด เอ่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาช่วงเดือน เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงที่ Bitcoin all time high นะครับหลายๆ indicator นั้นเนี่ยชี้ให้เห็นว่า เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือนั่นคือจุดสูงสุดของตัว Bitcoin นะครับทว่าที่จุดนี้นั่นเนี่ย Bitcoin ไปแตะนะครับที่ เส้น Fibonacci ที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หลายๆเอ่อถ้าหลายๆ indicator นั้นเนี่ยอย่างเช่นตัว เอ็ม วี อาร์ ซี Score เนี่ย เส้นสีส้มตรงนี้นะครับ ไปอยู่ในจุดสูงสุดนั้นเนี่ยก็คือในช่วงเดือนเมษายนนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เราจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin ในช่วง cycle ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทำจุดสูงสุดครั้งหนึ่งก็คือเดือนเมษายนแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเดือน พฤศจิกายนนะครับแต่ว่าหลายๆ indicator อย่างเช่นตัว เอ็ม วี อาร์ ซี Score เนี่ยชี้ให้เห็นว่าจุดสูงสุดที่แท้จริงคือ เมษายนนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราวัดนะครับที่เดือนเมษายนมาถึงจุดต่ำสุดตรงนี้ Bitcoin แตะนะที่เส้น Fibonacci Retracement ที่ระดับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่มีความสำคัญนะครับ กับตลาดคริปโตว่าจะสามารถไปทำ all time high ได้หรือเปล่านั้นเนี่ยแน่นอนก็คือสภาพคล่องนะ ซึ่งก็เชื่อมโยงนะครับกับนโยบายของเฟดเหมือนกันนะครับเฟดเองนะครับจากการจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ครั้งล่าสุดนั้นเนี่ย พูดออกมานะว่าน่ามีความเป็นไปได้นะที่จะมีการลดดอกเบี้ยในช่วงต้นปีหน้านะครับแต่ในแง่ของการทำ คิว ที นะครับหรือว่าลดสภาพคล่องเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงนะอาจจะยังมีการทำอยู่นะครับ เพราะว่าสภาพคล่องก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเป็นตัว เอ็ม ทู นะปัจจุบันนะครับมีอยู่ที่ระดับ ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ สังเกตเห็นในอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดใหม่นั้นเนี่ยอย่างเช่น cycle ปี สองพันสิบสาม นะ Bitcoin ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงนะที่ ตัวสภาพคล่องเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือสภาพคล่องจะ อยู่ที่จุดนี้นะ ครั้งนี้เหมือนกันนะครับ Bitcoin ในช่วง cycle ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งก็คือช่วงประมาณเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นจุดนะที่เส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ย ก็คือสภาพคล่องทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ย Bitcoin นะครับ ทำจุดสูงสุดนั้นเนี่ยก็คือในช่วง เดือนพฤศจิกายนนะครับหรือบางคนอาจจะนับที่เดือนเมษายนก็ได้นะครับ สังเกตเห็นนะว่า ตอนนี้สภาพคล่องนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำจุดสูงสุดนะใหม่อยู่นะ ยังอยู่ในจุดที่เอ่อยังอยู่ในจุดที่ ต่ำนะครับกว่าจุดสูงสุดที่เคยทำไว้นะในช่วง เดือนเมษายนปี สองพัน ยี่สิบสอง อยู่นะครับย่อตัวต่ำลงมา นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะที่ถ้ามีน่าจะมีผลกระทบนะครับ และมีผลที่ดีนะครับกับสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงตัว Bitcoin และตลาดคริปโตโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือ ในช่วงนี้เนี่ยเงินส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็อยู่ใน Money Market นะโดยเฉพาะในช่วงที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเงินไหลนะจาก สินทรัพย์เสี่ยงไปสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงอย่าง Money Market นะครับสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีเงินอยู่ใน Money Market นั้นเนี่ยประมาณหกล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงที่ Bitcoin เอ่อวิ่งขึ้นไปแบบนี้นั้นเนี่ย จะเป็นช่วงที่ Money Market นั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่า stable อยู่นะเป็นเส้นตรงอยู่นะไม่ได้พุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ในช่วงที่ปีในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาสังเกตเห็นในช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเงินไหลออกนะจากสินทรัพย์เสี่ยงไป Money Market นะครับ นั่นก็ทำให้นะตัวราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ ดังนั้นก็ต้องมาดูกันนะว่าในช่วงที่ ปีหน้านะครับหลังจากที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ย ตัว Money Market นะครับ จะย่อตัวต่ำลงมาหรือเปล่านะแล้วก็เงินจะถูกถ่ายโอนนะครับจาก Money Market มาหาตัว Bitcoin หรือเปล่านะครับไม่ใช่แค่ตัว Bitcoin นะรวมถึง มูลค่าตลาดทั้งหมดของคริปโตด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าโดยเฉพาะตัว Bitcoin นะเพราะว่าถ้าตัว Bitcoin ถ้าเราจะเห็น Altcoin วิ่งขึ้นไปได้นั้นเนี่ย Bitcoin ต้องวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่ง factor factor นะแล้วก็อีกหนึ่ง factor นะครับที่จะเป็นหนึ่งประตูนะที่เพิ่มเติมสภาพคล่องมาหาตัว Bitcoin ด้วยนะเนี่ยก็คือตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ แต่ถ้าเกิด สถานการณ์พลิกนะ SEC นะครับยังไม่อนุมัตินะครับตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ ยังเลื่อนอยู่ไปเรื่อยๆนั้นเนี่ย ในช่วงต้นปีหน้านั้นเนี่ยอาจจะเห็นการย่อตัวของ Bitcoin ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการที่ Bitcoin ทำ all time high เนี่ยก็ ไม่ได้มีตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ อยู่เหมือนกันนะในช่วงนั้น ดังนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะ worst case นะครับในกรณีที่แย่ที่สุดถ้า SEC นะครับไม่อนุมัติตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นั้นเนี่ยอาจจะเห็นการย่อตัวนะครับในระยะสั้นก็เป็นได้นะก่อนที่ Bitcoin จะวิ่งขึ้นไป ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้แล้วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะสูงขึ้นมาจากเมื่อวานนะครับ แล้วก็ยังอยู่ที่ระดับเดียวกันอยู่กับอาทิตย์ที่แล้วอยู่นะครับ ภาพรวมของตลาดคริปโต ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย Market Cap ย่อตัวต่ำลงไปอยู่นะครับนิดหน่อยจากเมื่อวานนะเมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านล้านเหรียญนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมานิดหน่อยนะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่อง ก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ